ไปก่อน เออ วันนั้นน้องซื้อไปกี่ชุดนะ
3 ชุดครับ
สามชุดเหรอ่ะที่แรกซื้อ
ซื้อที่งานพารากอน
อ๋อแล้วซื้อไปชุดหนึ่ง
ซื้อไปชุดหนึ่งก่อน เอาไปลอง test ดูลองเล่นดูแล้ว สินค้า มันดีเกินกว่าที่เราเสียเงินไป
อ๋อดี
ในความคิดส่วนตัวของผมนะ
อ่า
คือผมซื้อเมาส์มาราคานี้
อืม
แต่ประโยชน์ที่เราได้รับจากเมาส์ตัวเนี้ย มันเกินกว่าราคาที่เราจ่ายเงินไป เราก็เลยเอาไปกระจายข่าว
อืม อืม
ในเกมมั่งในเพื่อนฝูงมั่งในอะไรมั่ง
งั้นแล้ววันนั้นที่เราซื้อเมาส์ไปมันถ้าเทียบที่เราใช้ทั่วไปมันต่างกันตรงไหนน้องเมื่อก่อนใช้
ก่อนนี้ใช้
ยี่ห้อ
เมื่อก่อนตอนที่ผมยังไม่ได้ใช้
อ๋อ แล้วมาซื้อตัวนี้ปั๊บมันต่างกันตรงไหนบางที
เมาส์ใช่ไหมฮะความแตกต่างคือหนึ่ง
ใช่
ถ้าเล่นเกม FF เนี่ย คือมันจบที่เมาส์
อืม
จบที่เมาส์เลยอย่างตัวเนี้ย คือมันเป็นปุ่ม
อืม
shift หรือปุ่ม alternate
อ่าฮะ
คือมันเก็บเสียงสามารถนั่ง คือเกม FF เนี่ย หลักๆเลยเนี่ย จะกดเก็บเสียงกัน ถ้าเซิร์ฟ1/1นะ
อ่า
เขาจะไม่ปล่อยให้เสียงหลุด เขาจะเก็บเสียงไปเงียบๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหรือปืน snipe ก็แล้วแต่
อ่าฮะ
คุณสามารถกดที่เมาส์นี้ได้เลย ไม่ต้องไป แตะคีย์บอร์ด
อ๋อจบที่เมาส์ได้เลย
จบที่เมาส์ได้เลย
กดปั๊บก็ยิงแล้วไม่มีเสียง
คือเวลาเราเดินหรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อเดิน
คือจะเก็บเสียง
อ๋อครับ
แต่ถ้าเกิดถ้าเรากดจ้ำหรืออะไรเนี่ย ก็คือจะอีกเรื่องหนึ่ง
ยอง
อ่าฮะ
และที่สำคัญเลยที่ผมแนะนำนะ คือเมาส์ตัวเนี้ย <coughs> ถ้าคุณเล่นปืน snipe เนี่ย เป้าดูดเข้าหาตัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมี ลูกเหล็กถ่วงด้วย
อ๋อตะกั่วไอ
อ๋อ
คุณตั้ง
ตัวถ่วงน้ำหนัก
ตั้งน้ำหนัก
คุณใช่ถ่วงน้ำหนักของเมาส์เนี่ยคุณสามารถ
ถ่วงน้ำหนัก
วัดดูได้เลยว่าเวลาคุณเหวี่ยงหรือว่าคุณสะบัดเมาส์เนี่ยใส่กี่เม็ดถอดกี่เม็ด
อืม
คุณจะใช้ความรู้สึกของคุณที่คุณเคยเล่น มันจะรู้อะครับมันจะสัมผัสได้เลยว่า มันต่างกับเมาส์ที่คุณเล่น ก่อนหรือหลัง เนี่ยคือมันจะแตกต่างได้เลย
อ๋อ
ปกติเราใช้กี่เมตรใช้เต็มหรือว่า
ตอนนี้ผมใส่ไปประมาณ4 เม็ด
อ๋อ
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นผม
ก็แสดงว่าต้องลองดูก่อนใช่ไหมใส่จำนวน
ลองแรกๆผมใส่หมดเลย ใส่หมดเลยแล้วมันเป้ามันเลยมันแบบคล้ายๆว่ามันหนักเกิน
แล้วค่อยค่อยถอด
ใช่แล้วเราก็ค่อยมานั่งปรับเปลี่ยนคือมันสามารถปรับเปลี่ยนได้อะไร
หนักเกิน
คือก็ที่ผมบอกคือมันจบที่เมาส์เลยถ้าเป็นเกมแนวยิงปืนนะแนว
ที่เมาส์เลย
FF แนว PB อะไรแบบนี้คือตัวเนี้ยแนะนำ
นะ เมื่อสักครู่นี้น้องบอกว่า เมาส์จะวัดระดับเซียนหรือไม่เซียนจะวัดตรงไหนบางที
ก็ปืนพกไอ้ตัวนี้ที่ผมบอก
ปืนพก
อ่าฮะ ครับ
บันทึกจากปืนกล
อืม
ยิงรัวรัวรัวตรงเนี้ยจากปืนกลแล้วบันทึกแล้วมาปรับเปลี่ยนใช้ เป็นปืนพกเนี่ยตรงเนี้ยคือ
อ๋อ
ไม่รู้อะถ้าคุณไม่เล่นเซิร์ฟ1/1แล้วคุณรัวปืนพกได้แบบเนียนๆเลยก็เทพแล้วอะ
น้องอ๋อ
อืมเทพแล้ววันนั้นน้องบอกว่าจะทำให้ติด
แบ็คลิสก็
เมาส์ Gview ทำให้
ใช่
คุณเดือดร้อนเป็นแบ็คลิส
แมวไอ้เมาส์ของ Gview เนี่ยจะทำให้ผมตัวที่ผมสุดรักสุดหวงสามดาวแดงปืนทองเกือบโดนแบนก็เพราะเมาส์ Gview เนี่ย
เพราะ
เพราะว่ามันไป ตรงกับโปรแมมอสตรงที่ว่ากระสุนมันรัวไม่มีวันหมด
อ่าไม่รวม
แต่ผมไปตั้งค่า macro กับที่เมาส์ตัวนี้ไว้ที่บอก
อ่าฮะ
คือมันกดครั้งเดียวแล้วมันปั้งไปเลยเราไม่ต้องมานั่งรัวแบบปัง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 อย่าง
ยิงได้หมด หมดแม็ก
อ่าฮะ
เงี้ย พวกอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเป็นปืนพกเนี่ยเวลาคุณรัวปืนพกอ่ะคุณจะต้องมานั่งรัวนิ้วเองยิงช้าหรือยิงเร็วอยู่ที่คุณรัวนิ้ว
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดคุณของ Gview ตัวนี้แล้วเนี่ยคุณกดปุ่มนี้ปุ๊บปุ่มเดียวครั้งเดียว ปืนพกเนี่ยออกมาหมดแม็กเลย
อืม
เพียงแต่ว่าคุณบังคับทิศทางให้เป้าเนี่ยเข้าหาตัวฝ่ายตรงข้าม
อืม
เนี่ยผมไปโดนเนี่ยแบ็คลิส
งั้น งั้นงั้นโดนแบ็คลิสแล้วยังไงเขา
แต่ตอนนี้ผมรายชื่อผมถูกถอดออกมาแล้วเพราะว่าผมโทรไป อธิบายให้เขาฟังอะไรให้เขาฟังอะไรแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่โทรไปนี่ผมคิดว่าทางทีมงาน GM เขาก็น่าจะรู้นะว่า
ไม่ได้ใช้โปรแกรม
ใช่เราไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยเล่นเพราะเราเล่นกัน ผมไม่ได้เล่นมาเดือน2เดือนผมเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิด
อืม
แล้วไม่เคยติดแบ็คลิสต์ไม่เคยโดนแบนไม่เคยทำประวัติเสีย ราคาผมว่า สู้ได้
อืม
เราได้ประโยชน์จากตัวเมาส์เนี่ยเกินราคา
อืม
ใช่อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะ
อ่าฮะ
ก็อย่างที่ผมบอกวางกับโต๊ะคอม
ใช้ไม่ดีเท่า
ไปไม่ได้เลยไปไม่เป็นเลย
อืม
แต่นี่วางกับโต๊ะคอมปุ๊บ
อืม
ปื๊ดเลยแล้วถ่วงได้ด้วย
อืม
เวลาเราสะบัด snipe อะไรก็แล้วแต่ถ่วงได้ด้วย
สมกับสโลแกนของเราไงเนี่ยเปลี่ยนคุณให้เป็นมืออาชีพนะ
น่า
ใช่ไหม
ระดับพักการเลยผมว่าใช้ได้เลย
สมไหม
เจ๋วเลยครับ